สวัสดีค่ะ เพจซื้อขายที่ดิน ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้จะมีสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้ 43 ไร่นะคะ ขอแนะนำ 43 ไร่ แปลงนี้มีทุเรียนทั้งหมด 500 กว่าต้นนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เขตติดต่อกับจังหวัดระยอง พามาดูพื้นที่กันแปลงนี้สวยมากนะคะ ก็การเดินทางก็เข้าจากถนนสุขุมวิทไปประมาณ 5 กิโลนะคะ เจ้าของดูแลสวนได้สวยมาก ในพื้นที่แปลงนี้ก็มีบ้านสองหลังนะคะ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ แล้วก็มีบาดาลด้วยนะคะ ต้นทุเรียนสวยมากพร้อมให้ผลผลิตทั้งสวนเลยนะคะ ปีนี้ ซื้อปุ๊บทำรายได้ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถาม ขอเข้าดูพื้นที่ได้นะคะ เพจซื้อขายที่ดินระยองนะคะ ช่อง Anchana ที่ดินระยอง เบอร์โทร 099-1105495 ค่ะ ขอบคุณค่ะ